ตอนวิญญาณหยอดเหรียญ ตอนนั้นเป็นช่วงเที่ยงคืนพอดี ผมอยู่หอพักคนเดียว เสื้อผ้ากองเต็มตะกร้า ไม่มีทางเลือก นอกจากต้องลงไปซัก ร้านซักผ้าหยอดเหรียญอยู่ใต้หอ เป็นห้องกระจกเก่าๆ ที่เปิดไฟนีออนวูบวาบอยู่มุมหนึ่ง มีเครื่องซักผ้าตั้งเรียงรายอยู่ และกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งหมุนช้าๆ เหมือนกำลังจับตาดูอยู่ตลอด ผมหยอดเหรียญสิบบาท เครื่องเริ่มทำงาน มีเสียงติ๊ด ตามด้วยเสียงน้ำไหล ผมนั่งลงบนเก้าอี้พลาสติกพังๆข้างเครื่อง รอไปเรื่อยๆ เปิดมือถือดูคลิปฆ่าเวลา แต่จู่ๆไฟในร้านก็กระพริบแล้วดับวูบลง ผมยกมือถือขึ้นส่อง ข้างในไม่มีใครเลยนอกจากผม แต่ในเงาตรงฝั่งมืดสุด เป็นเงาของผู้หญิง ยืนอยู่หน้าตู้เครื่องซักผ้า เธอใส่เสื้อยืดสีซีดเปียกน้ำ หยดลงพื้นเป็นสาย ยืนก้มหน้าเงียบๆอยู่ตรงนั้น ผมหันไปดูตรงนั้น ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ผมรีบลุกขึ้นและเดินออกจากร้าน แต่ทันใดนั้น หน้าจอกล้องวงจรปิดที่ผนังห้อง แสดงภาพหญิงสาวคนเดิมยืนอยู่ข้างหลังผม ใกล้แค่เอื้อม ผมสะดุ้งหันหลังกลับ แต่ไม่มีใคร กล้องยังหมุนช้าๆ และหน้าจอยังแสดงภาพ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เธอไม่ได้หันหน้าเข้าหากล้อง เธอหันหน้ามาทางผม มองทะลุผ่านจอออกมา เหมือนรู้ว่าผมกำลังมองอยู่ ผมรีบคว้าตะกร้า เหรียญยังไม่หมดรอบซัก ผมไม่สนใจแล้ว ผมวิ่งออกมาพร้อมเสียงประตูเหล็กด้านหลังปิดดังปั้ง ผมหันไปมอง ร้านนั้นเงียบเหมือนไม่มีใครอยู่เลย วันรุ่งขึ้นผมเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง เขาหยุดนิ่ง แล้วถามว่าร้านซักผ้าตรงนั้นหรือ ใต้หอเราไม่มีร้านซักผ้านะ ตรงนั้นเป็นห้องเก็บของร้าง ตั้งแต่หอเปิดแล้ว ผมกลับไปดูอีกที ประตูร้านล็อกด้วยโซ่ขึ้นสนิม และกระจกฝุ่นขึ้นจับหนาเตอะ แต่สิ่งเดียวที่ยังอยู่ที่เดิมคือ กล้องวงจรปิดตัวนั้นที่ยังหมุนช้าๆ เหมือนกำลังตามจับตาคนที่เคยหยอดเหรียญมาก่อน